นโยบายสำคัญอันหนึ่งของ ท่านผบ.ตร.ก็คือการแก้ไขปัญหา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถามว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับสน.ขอนแก่นเกี่ยวครับ ขออนุญาตนำเสนอตามตรงว่า เรื่องเดิมเนี่ยท่านผบ.ตร.มีประกาศเมื่อวันที่สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องสรรหาและคัดเลือก พนักงานสอบสวนไปปฏิบัติหน้าที่ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยวิธีการสมัครใจ ต่อมาวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตล.ได้ให้ตัวแทนมาชี้แจงประกาศดังกล่าว ให้พนักงานสอบสวนใน ภาคสี่ทราบ ซึ่ง หากมีผู้สมัครใจภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครบ หมายความว่าในภาคสี่ต้องการ ยี่สิบเอ็ด นาย ทั่วประเทศต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ก็จะให้ศชต.แต่งตั้งอาจจะไป ประจำขาดเลยหรือไปช่วยราชการอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ตามเงื่อนไขต่างๆครับมีอยู่สองสามเงื่อนไข ครับคือย้ายขาดไปช่วยนะฮะ หากไม่มีผู้สมัครใจ ก็จะทำการจับฉลาก หลังจากประกาศนี้ไปก็พบสภาพปัญหา ว่า มีการลงข่าวสารในเว็บไซต์ มีการโทรมาหาผมบ้าง เพื่อนพนักงานสอบสวนก็คุยกันบ้าง ต่างๆนานาว่า นโยบายการที่จะแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ณตรงปัญหานี้ มองว่าไม่ถูกต้องก็คือการที่จะเกณฑ์คนไปนั่นแหละเกณฑ์พนักงานสอบสวนไปอยู่ใต้จากภาคหลักแล้วไม่ไม่ถูกต้อง บางคนก็บอกว่าถ้าผมจับใบแดงได้ ผมก็จะลาออกเลย เหลือไม่กี่ปีสี่ปีห้าปีลาออกกินบำเหน็จบำนาญไปสบายใจกว่า เพราะบั้นปลายชีวิตครอบครัวของคนมีอายุมากแล้วก็ต้องอยู่ตรง พื้นที่ การย้ายเข้าไปอยู่ตรงโน้นจะด้วยสมัครใจหรือจับฉลากก็แล้วแต่โครงสร้างชีวิตครอบครัวคงจะ ล่มสลายไปว่าอย่างนั้นนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเหล่านี้ในทัศนะของผมมองแล้วว่า เป็นภาพที่ไม่สวยงามเลยระหว่างผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครอง ผมก็หันไปดูข้อกฎหมาย ที่สำคัญก็คือ ว่า ก่อนที่จะมีประกาศนี้นะโดยประกาศนี้ก็บอกว่า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ประสบปัญหาขาดแคลนพนักงานสอบสวนในระดับต่างๆโดยเฉพาะ ที่จะมาทำคดีเกี่ยวด้วยความมั่นคง ข้อกฎหมายตรงนี้นะครับ มันไปเกี่ยวข้องกับมติกตรในการประชุมครั้งที่สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้อ สี่ กตรมีมติยุบตำแหน่งพนักงานสอบสวน เดิมชื่อว่ารองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งลง ทั้งประเทศ ยุบเป็นสืบสวน ตัวคนหายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งตำแหน่งสายงานสอบสวนหายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่ง ที่หายไปนี้ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ศชต มันก็จึงขาดแคลนกตรบริหารงานบุคคลทำให้ตำแหน่งและคนขาดแคลนแล้วต้องไปเกณฑ์จากภาคต่างๆลงไป อันนี้คือสภาพปัญหา ว่า ไม่ชอบ เพราะตัวเองทำเอง แล้วก็ผลักปัญหาให้กับผู้น้อย หันไปดู คำสั่งตรที่ห้าสามแปดเรื่องกำหนดอำนาจหน้าที่พนักงานสอบสวน ผู้มีอำนาจสอบสวนคดีเกี่ยวด้วยความมั่นคงในศชต คดีที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นคดีความมั่นคงทั้งหมด พนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญถึงผู้เชี่ยวชาญพิเศษเท่านั้นเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่สอบสวน การจะเอาบุคคลระดับต่ำกว่านั้นลงไป ก็ไม่ต่างอะไรกับสืบเวียนยามไปนั่งรับแจ้งความเบื้องต้นตามที่อาญาแล้วนำเสนอถ้านำเสนอแล้วผู้เชี่ยวชาญกับผู้เชี่ยวชาญพิเศษขณะนี้กตรยังไม่แต่งตั้งเลยแม้แต่เดียวจะเอาสำนวนนี้ไปให้ใครพิจารณาเสนอ ระเบียบออกมาขัดขาตัวเองแล้ว นะฮะเอาลงไปก็ไม่มีประโยชน์ เอาไปได้แต่กายใจก็ไม่ได้ เล่นได้ทั้งกายทั้งใจทำงานก็ไม่ได้ตามคำสั่งนี้ขัดแย้งกันในตัวเอง อันนี้ก็อยากจะนำเรียนเสนออย่างนี้
สรุปสรุปแล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็มีข้อเสนอนะครับ ก็ข้อเสนอคือว่าปัญหานี้ไม่ใช่ของภาคสี่อย่างเดียว เป็นปัญหาของพนักงานสอบสวนทั้งประเทศแน่นอนนะครับผมอยากให้นำเสนอถึงท่านจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะกตรด้วยกลับไปทบทวน ประกาศของผบตร และนโยบายที่จะเกณฑ์คนลงไป แล้วก็ขอขอให้ตอบผมด้วยในเวลาสมควรครับผมครับขอบคุณครับ